สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภัสสร ทนทอง ประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านปางสัก ขอนำเสนอความเป็นมาของกลุ่มพอเป็นสังเขปค่ะ
กลุ่มออมทรัพย์บ้านปางสัก จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีสมาชิกจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน และมีเงินทุนหมุนเวียนของกลุ่มเป็นจำนวน หนึ่งล้านห้าแสน บาท ซึ่งกลุ่มออมทรัพย์บ้านปางสัก เกิดขึ้นจากการรวมตัวของประชาชนด้วยความสมัครใจ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อออมเงินอย่างสม่ำเสมอ ใช้เงินในการลงทุนประกอบอาชีพ และใช้จ่ายทั้งของตนเองและบุคคลอื่น ๆ ภายในกลุ่ม บริหารและจัดการโดยสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต มีนางประภัสสรโทนทอง เป็นประธานของกลุ่ม มีคณะกรรมการในการดำเนินงานจำนวน สิบห้า คน โดยมีกฎระเบียบของกลุ่มที่ชัดเจน หลักการดำเนินงาน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านปางสัก อยู่ภายใต้คุณธรรม ห้า ประการดังนี้ หนึ่ง ความซื่อสัตย์ สอง ความเสียสละ สาม ความรับผิดชอบ สี่ ความเห็นอกเห็นใจกัน ห้า ความไว้วางใจกัน มีการบริหารจัดการในรูปแบบกลุ่ม โดยในวันที่ สาม ของทุกเดือน จะเป็นวันที่สมาชิกมาออมเงินเข้ากลุ่ม มีสวัสดิการให้กับสมาชิกตั้งแต่เกิด แก่ เจ็บ และตาย ซึ่งสมาชิกทุกคนจะได้รับประโยชน์เท่ากัน มีการสนับสนุนส่งเสริมการปฏิบัติศาสนกิจของคนในชุมชน วัฒนธรรมของชุมชน งานบุญบั้งไฟ นอกจากนี้ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านปางสัก ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งและแต่งตั้ง การปฏิบัติตามนโยบายต่างๆของรัฐบาล มีการสนับสนุนกิจกรรมสามสร้าง คือการสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยการสนับสนุนให้สมาชิก มีการปลูกผักสวนครัว สร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน โดยการสนับสนุนให้สมาชิกทุกคน หันมาให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ป่าชุมชนของบ้านปางสัก และสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ผ่านการส่งเสริมการออมเงินของสมาชิก กลุ่มออมทรัพย์บ้านปางสัก มีผลงานที่ร่วมกับหมู่บ้าน ร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ร่วมรับผลประโยชน์ คือการอนุรักษ์ป่าชุมชน โดยการปลูกป่าเสริมเพิ่มเติมความอุดมสมบูรณ์ การเรียนรู้การควบคุมไฟป่าของชุมชน ถือว่าเป็นกิจกรรมต้นแบบที่สามารถขยายผลไปยังครัวเรือน หมู่บ้าน และตำบลได้